เหงาอ่ะ แต่เพื่อนไม่ครบแล้วอ่ะ ใครๆก็บอกว่าขั้วเพื่อนเอื่อม มันคืออะไรอะขั้วเพื่อนเอื่อม เล่นกับใครดีวะ ทำไมมันเงียบเหงาอย่างนี้ แบงค์ เราอยากเล่นอ่ะเรายังไม่อยากนอนอ่ะ หาเพื่อนเล่นให้เราหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราหาเพื่อนเล่นกัน ไปไหนดีวะ เริ่มจากใครก่อนดี
ไม่เอานะทางนี้ไม่มีแรงเล่นหรอก ขออยู่เงียบๆตัวเดียวมุมโซฟา อย่ามากวนกันแล้วกันนะ อยู่ไกลอยู่มันเถิด ไปหายายเร็วมาหายายเร็ว
มาลูกมา
มาหายายเร็ว
มา
ขวมเงียตัวเป็น รำคาญอะไรขว
แบงค์ เราอยากเล่นกับแบงค์อ่ะ ก็มีแต่แบงค์ตอนนั้นแหละที่เข้าใจขั้ว ดูสิ ยาย มาเล่นกันเถอะนะ ยาย เรามาเล่นกันเถอะได้ไหม นี่อนุญาตแล้วนะยายอนุญาตแล้ว
ขอมืออีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะ
หนูอยากเล่นกับข้าวใหม่อ่ะ
ขอมือก่อน
หนูอยากเล่นกับข้าวใหม่วางมันลงยายวางมันลง วางมันลงให้หนูเล่นมันหน่อย
เอาพี่ไหม
ส่งมันส่งตัวมันมา
เอาพี่ไหม
เอา ส่งตัวมันมา
ไม่นะ อย่าส่งตัวไปให้มันเลยอันตราย หนูไม่ออกจากยายวันหรอก
โอ้ยอย่าทำอย่าทำเจ็บ
ไม่นึกว่าอะไรอ่ะ
ส่งตัวมันมา ส่งตัวมา
อันนี้พี่หนูนะเนี่ยพี่หนู
เอาส่งมาส่งมาอย่าทำไว้นั่นส่งมา
อันนี้พี่ใหม่
วางลงวางลงทีเนี้ย วางลง ไม่อย่าทำอย่างนั้น นี่ลง
พูดอ่ะมือเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวออกมาจาก safe zone เร็วๆออกมาเล่นตรงนี้ออกมาเล่นตรงนี้ ไม่ทำแรงหรอกเร็วๆ
เอายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรวะเอาโอ้โอ้โอ้อย่ากระเดียวครับอย่ากระเดียวยายครับ ยายครับผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณยายครับ ยายครับผมอยากให้คุณยายนวดให้อะครับ
ขอมือก่อน ขอมือก่อน
ได้ครับได้ครับยายครับผมอยากให้คุณยายนวดให้
ขอมือก่อน
โอ้ยก็มาแตกเซี่ยวเซี่ยวแตกเซี่ยวซาดิมึงลบจะไปกวนยายลบออกจะไปกวนยาย
แม่เขาห้ามแล้วนั่น
โอ้ยยายนอนเนี่ย เอาให้กูเฉยปะนี่ อยากเล่นใช่ไหมข้างล่างอ่ะ อยากเล่นมาเล่นกับหนูนี่มา
อย่ากัดน้องนะอย่ากัดน้องนะ
มาเล่นกับหนูนี่ โอ้พี่ข้าวเหนียวแปรงฟันมากนะ โอ้ปากโคตรเหม็นเลยอ่ะ
เออโอ้อะไรเนี่ย โธ่
เขาสวยมันหามลูกแกยง
โอ้แค่จะให้ยายมานวดอะไรวะเนี่ย
มันว่าลูกมันนิสัยบ่ดี ไม่อยากให้ลูกมันถูกขัง เอาทุกอย่างหอมปากกัน้บ้านบ่แปรงฟันนั่น
โอ ย จะได้นอนไหมนะวันนี้น่ะ
เฮ้ย พี่เหนียว
โอ้โหจับหัวอย่างกระเตียวเลยเว้ย
บ่ได้นอนดอกยายหนูว่ามื้อนี้ค่ะ อย่าตี
คันเชียว
คันเขี้ยวทำไมไม่เกาล่ะ ยาย
อ่ะ
ยาย
ใครเก่งขอมือก่อน
หนูเก่งค่ะ
นวดให้ ให้เก่งขอมือ
หนูก็เก่งอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ขอมือ
พี่เหนียว พี่เหนียวออกไป ไป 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 เหม็นปากไป